นี่นะ รู้สึกเหมือนแบบ อยู่ ต่างประเทศ บรรยากาศดีมาก แล้วก็หนาว มีกังหันด้วย ไอ้เหี้ย สวนดอกไม้ที่นี่สวยอ่ะ แบบมันอยู่บนภูเขาแล้วก็เดินไปได้ทั่วเลยอ่ะ โอ้ยดอกนั้นสวยมากเลยดอกอะไรอ่ะ เหนื่อย เดินลงภูเขา ดูดูพี่เล็กกำลังถ่ายรูปให้ภรรยาเฮ้ยเขินจุงเบย เนี่ยดอกเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
ลงทุนเลยเนี่ยพี่แต่เฮ้ย
โอ้ดูดิเขาปลูก สลับกับกระหล่ำอ่ะเออ สวยอ่ะเหมือนอยู่ในฝันเลย นี่
ยืนลงทุน
โอ้โห น้องไม่กลัว มันจะไถลงไปเหรอครับบูม
มันมีอันนี้อยู่ข้างเสายึดอยู่
สวยจุงเบยเนี่ยชอบ
เฮ้ยพี่แอร์ไปยืนนู้นดิ
เฮ้ยตรงไหนล่ะ
ตรงนู้นอะแสงสวย
พี่แอร์ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยสวยมากเลยเนี่ยตรงเนี้ย ข้างบนมีบ้านด้วย ไม่น่าเชื่อเนาะเพชรบูรณ์ เหมือนมาภาคเหนือเลยอ่ะมีควันออกปากด้วย
ไม่ออก
ไม่เห็นว่ะลมมันแรง แค่นี้ค่ะ